สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ เป็นวันพุธที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ พระของน้องเป็นพระเหมาตามบ้านพี่ๆสามารถชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ หากชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนสามารถแจ้งหมายเลขรายการที่พี่ๆชอบให้น้องทราบได้เลยนะคะ ทุกรายการ สามร้อยบาทนะคะ สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนน้องจะส่งให้ฟรีนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ เบอร์ติดต่อสายด่วน ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ที่ชัดเจนนะคะ ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ อี พี นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ น้องฝากช่องเล็กๆของน้องนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ อ่ารายการที่หนึ่งค่ะ รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงพ่อกั่นเก่าๆนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อกั่นเก่าๆพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ อ่าองค์นี้นะคะสำหรับรายการที่หนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงขอบสตางค์ค่ะ รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อคงขอบสตางค์นะคะ อ่าองค์นี้นะคะสำหรับรายการที่สองค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงขอบสตางค์ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่สามเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่รายการที่สามนะพี่นะ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะ รายการรายการที่สี่นะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ รายการที่สี่เหรียญเจ้าสัวค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ๆนะสามร้อยบาททุกรายการนะคะสี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะพี่นะบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่ๆท่านไหนโอนน้องจะส่งให้ฟรีค่ะอ่าองค์นี้นะคะสำหรับรายการที่สี่ค่ะเหรียญเจ้าสัวค่ะด้านหลังมีรอยจานค่ะต่อไปค่ะ รายการที่ห้าค่ะรายการที่ห้านะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะรายการที่ห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ อ่าองค์นี้นะคะรายการที่ห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะเหรียญหลวงพ่อจงค่ะรายการที่หกเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อจงรายการที่หกนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะสำหรับรายการที่หกค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดค่ะรายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตานะคะรายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตาเลี่ยมกรอบเก่าๆนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ สำหรับรายการที่เจ็ด สามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่แปดเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ พี่ๆสามารถชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแจ้งหมายเลขรายการได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะรายการที่แปดค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่เก้าค่ะรายการที่เก้าเหรียญหลวงพ่อแดงขอบสตางค์ค่ะรายการที่เก้านะคะเหรียญหลวงพ่อแดงขอบสตางค์นะคะสองห้าศูนย์สามค่ะ รายการที่เก้านะคะพี่ๆนะองค์นี้นะคะรายการที่เก้าเหรียญหลวงพ่อแดงขอบสตางค์นะคะ อ่านี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ เหรียญหลวงปู่ศุขขอบสตางค์ค่ะ รายการที่สิบเหรียญหลวงปู่ศุขขอบสตางค์นะคะ สองสี่หกหกค่ะ เหรียญหลวงปู่ศุขขอบสตางค์นะพี่นะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ สองสี่หกเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ต่อมาค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่สิบสองเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านข้างองค์ท่านมีรอยจานล้อมรอบนะคะ นี่นะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่สิบสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่สิบสองนะพี่นะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ รายการที่สิบสามเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านข้างองค์ท่านมีรอยจานนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ สองห้าหนึ่งเก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่สิบสามค่ะ สามร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรนะคะ สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้าเหรียญหลวงปู่โตะค่ะ รายการที่สิบห้าเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ ด้านหลังนะคะ สองห้าหนึ่งแปดค่ะ รายการที่สิบห้าเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปากน้ำค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นพระปากน้ำนะคะ สามร้อยบาทนะคะ เบอร์ติดต่อสายด่วนนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ อ่า องค์นี้ค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ นี่นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ องค์นี้นะพี่นะ ต่อมาค่ะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อ่า องค์นี้นะคะ สำหรับรายการที่สิบเก้าค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบหลวงปู่ทวดพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ หลวงปู่ทวดเตารีดพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาทนะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะสองสี่หกศูนย์ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะสองสี่แปดหนึ่งค่ะ ถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนแจ้งหมายเลขรายการที่พี่ๆชอบได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่มห้าสิบบาท พี่ๆท่านไหนโอนน้องจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงปู่สุขนะคะสองสี่หกหกนะคะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่ขอบสตางค์นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่ขอบสตางค์สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆนะ เบอร์ติดต่อสายด่วนนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ที่ชัดเจนนะคะ ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ อี พี นี้นะคะ พี่ๆสามารถกดลิงก์เข้ามาขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ สองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ สองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าเหรียญหลวงพ่อหล่ำวัดกลางค่ะ สองสี่เก้าเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อหล่ำค่ะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญหลวงพ่อเจริญค่ะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสองค่ะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปื่อนนะคะ ถ้าหนูอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปื่อนค่ะ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สองห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามค่ะ รายการที่สามสิบสามเป็นพระสมเด็จเก่าๆพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ พระสมเด็จนะคะเก่าๆพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะ บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้ค่ะ รายการที่สามสิบสามค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ รายการที่สามสิบสี่เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่สามสิบสี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ สองห้าสองศูนย์ค่ะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการที่สามสิบห้าเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่สามสิบห้าเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ สองสี่หกศูนย์ค่ะ ด้านหลังค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ สามร้อยบาทนะพี่นะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ พี่ๆนะ เก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่สามสิบหกค่ะ นี่นะคะ เนื้อหานะคะพี่ๆนะ รายการที่สามสิบหกนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ สองห้าศูนย์สามค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดค่ะ รายการที่สามสิบแปดเหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ รายการที่สามสิบแปดเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ สองสี่หกหกนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะ รายการที่สามสิบเก้าเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่สามสิบเก้าเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปสองรายการสุดท้ายนะคะ สองรายการสุดท้ายราคารายการละห้าร้อยบาทนะคะ อ่า รายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นกล่องสีแดงนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ ด้านในนะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ เดี๋ยวน้องเอาออกให้ชมนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ อ่ะ นี่นะคะ สมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆนะ สองห้าหนึ่งหนึ่งสามนะคะ ถ้าหนูดูผิดต้องขออภัยนะคะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ เป็นกล่องสีแดงนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะ กล่องสีน้ำตาลนะคะ ด้านหน้าเป็นครุฑนะคะ ถ้าหนูพูดผิดต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวหนูแกะให้ดูนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ นี่นะคะ สมเด็จจิตรลดานะคะ หนูไม่ได้ใส่เข้าไปสุดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวออกยากนะคะ นี่นะคะ สมเด็จจิตรลดาค่ะ กล่องสีน้ำตาลนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ เฉพาะสองรายการสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ที่เป็นราคาแตกต่าง ราคาห้าร้อยนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนแจ้งหมายเลขรายการได้เลยนะคะ อ่า องค์นี้นะคะ เป็นพระกล่องสีน้ำตาลนะคะ สมเด็จจิตรลดาค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ นี่นะคะ ได้ไปพร้อมกล่องเลยนะคะ พี่ๆนะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ นี่นะคะ อ่าสำหรับ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี้ก็จบลงแล้วนะคะ น้องย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ รายการที่หนึ่งจนถึงรายการที่สามสิบเก้านะคะ ทุกรายการสามร้อยบาท สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการบวกเพิ่มห้าสิบบาท ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนน้องจัดส่งให้ฟรีใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทย ของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ น้องฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปน้องเป็นครั้งแรกนะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ ฝากช่องเล็กๆน้อยๆของน้องนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ อยากให้น้องปรับเปลี่ยนหรือว่าจะแนะนำเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ จะได้นำไปปรับใช้นะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีค่ะ